สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมา pick a card กันนะคะมีให้เลือกทั้งหมด2กองนะคะกองที่1อันนี้ไหมเงินกองที่2นะคะอันนี้ไหมทองนะคะไหมเงินกับไหมทองนะคะเงินกับทองเนาะเลือกเอาหัวข้อนี้ก็คือว่า โชคดีใด โชคดีใดกำลังจะเข้ามาหาคุณกำลังจะหล่นทับคุณดีกว่าเนาะดูอลังดีเนาะโชคดีใดนะคะกำลังจะเกิดกับคุณ หรือจะหล่นทับคุณเอ่ยนะคะให้คนละ2 keyword 2ข้อแล้วกัน1 2ตั้งจิตอธิษฐานนะคะระลึกถึงในสิ่งที่ ดีๆงามๆพลังแห่งความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์นะคะเกิดจากความคิดดีๆก่อนนะคะ แรงศรัทธาของเราก่อน นะเอาละค่ะเลือกได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ กองที่1ก่อนนะคะก็คือไหมเงินนะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะมาดูว่า โชคดีใดกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ ตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้อิทธิพลนะคะ 1-3 เดือนช้าสุดไม่เกิน6เดือนนะคะถือว่าเป็นพลังงานใหญ่ นะคะสิ่ง โชคดีนั่นแหละ <laughs> ขอดูคนที่เลือกกองที่1นะคะไหมเงินเนาะ ไหมเงินว้าย ขึ้นมาเลยฉันสุขฉันสมหวังนะไหมเงินก็คือในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์นะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ9ถ้วยมา6เหรียญไม่ใช่6ถ้วย Temperance คนที่เลือกกองที่1นะคะเพิ่งผ่านความเจ็บปวดความทุกข์ความยากนะคะได้ไม่นานนี้เองนะคะไม่รู้ว่าผ่านสนิทหรือยังตอนนี้คุณสับสนคุณวุ่นวายเป็นหน่วยๆนะคะเป็นหน่วยๆ <laughs> ยุ่งเหยิงนะคะกำลังแน่นอนกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณนะคะทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นพลังงานในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันจะต้องเกิดบางอย่างขึ้นกับเรานะคะซึ่งเรารออีกสักพักนึงหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปนะคะชีวิตเราจะกลับเข้าสู่ความสมดุลนะคะคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกว่าชิลกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากด้วย เอาล่ะ อดีตที่ผ่านมาเหมือนเราพยายามแล้วแต่มันยังเจ็บยังทุกข์ยังท้ออยู่เนาะ มาดูสิคะไฮไลท์ของคุณนะคะปาฏิหาริย์ใดไม่ใช่ปาฏิหาริย์โชคดีใดกำลังจะหล่นทับคุณเอ่ยเพียง ผลผลิต โอ้โห Good luck นะคะโชคเข้าข้างคุณนะคะ มันจะมีแจ็คพอตบางอย่าง ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแค่ลอตเตอรี่นะคะคุณจะมีโชคลาภหรือว่าความไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ ไม่คาดฝันนี้อาจจะอยู่ดีก็ได้สิ่งที่มีค่าอยู่ดีได้โชคเข้าข้างคุณให้แบบให้มีรายชื่อคุณนะคะถูกหวยก็ได้อะถูกลอตโต้ก็ได้ หรือรวมไปถึงอีกสิ่งหนึ่งสิ่งที่สองมันจะเป็นผลผลิตของคุณนั่นเองนะคะผลผลิต ออกมาในทิศทางที่ดีมากนะคะ อ่ะ สามเหรียญ The Chariot สิ่งที่ควรระวังก็คือระวังไปทะเลาะแล้วก็เกิดความกดดันกับคนอื่นนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะคะมันก็เลยกลายเป็นมันมีอุปสรรคนะคะ ต้องไปประชุมต้องไป meeting ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีช่วงนี้โปรเจกต์เยอะสิ่งที่ต้องทำก็เยอะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วสิ่งที่เราทำคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยเหลือเราหรือว่าเขาช่วยเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือก็ได้ นะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะเจอจังหวะของชีวิตที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยอะนะคะเหนื่อย มาดูผลผลิตของคุณนะคะสิ่งที่โชคดีจะหล่นทับคุณผลผลิตของคุณนะคะก็คือโครงการของคุณนั่นเอง คำว่าผลผลิตก็คือผลลัพธ์นะคะจากสิ่งที่เราทำนะคะ นี่แหละกำลังจะตอบโจทย์ให้คุณคุณอาจจะรอมาสักพักนึงแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ผลผลิตกำลังจะมานะคะผลผลิตหรือว่าผลลัพธ์นะคะกำลังจะมาThe Empress ความร่ำรวย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณภาคเพียรพยายามมาลงทุนลงแรงมาทำงานอย่างชาญฉลาดมา ลงทุนลงแรงนะคะใช้สติปัญญาไปเยอะเลยนี่แหละค่ะเขากำลังจะ ออกดอกออกผลให้คุณนะคะกับสิ่งนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ เกินคาดนะคะเกินคาด ทีนี้เรามาดูกองมาดูสิ่งที่สองในเรื่องของแจ็คพอตนะความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง แจ็คพอตว้ายจริงๆด้วย The Wheel of Fortune คือโชคลาภจะมีโชคจริงๆด้วย จะมีโชคลาภนะคะคุณเรื่องเงินนะเห็นไหมถือเหรียญจะมีโชคลาภเรื่องการเงินเข้ามาค่ะไม่รู้ว่าโชคเข้าข้างคุณขาขึ้น ความสุข ความสุขโชคลาภนะคะ ทำให้คุณมีความสุขอะนะคะเซอร์ไพรส์บางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณในลักษณะของโชคลาภจะทำให้คุณมีความสุขจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ proud นะคะ เนอดีมาก บางทีก็อาจจะจากทางไกลก็ได้นะคะ โชคดีมากอะในเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะเป็นข่าวจากครอบครัวทางไกลการแต่งงานการจดทะเบียนหรือรวมไปถึงได้อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบแจ็คพอตนะคะ ดีนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ขอคำแนะนำหน่อย นะคะขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ โอ้โห ความราบรื่น มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วแบบไม่คาดคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรืออะไรก็ตามกำลังจะเข้ามา ตอนนี้คุณรออยู่ใช่ไหมกำลังจะมาแล้วนะคะ คำแนะนำของคุณนะคะ คุณอาจจะต้อง move on นะคะ กับอดีตหรือว่าออกจาก comfort zone อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าความกลัวนะ ในช่วงเวลานี้อาจจะโฟกัสอยู่ที่บ้าน ที่อยู่ที่อาศัย หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ โฟกัสที่ เป้าหมายของตัวเองนะคะ อย่าให้ อะไรที่มันเคยล้มเหลวมาผิดพลาดมาทำให้มันบั่นทอนนะคะ ความตั้งใจของคุณนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณ เอาละค่ะ กองที่1นะคะ โชคดีมากๆนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณ โชคลาภ ปาฏิหาริย์ และผลลัพธ์ ที่ดี ขอบคุณความสุขความสมหวังที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เรียนรู้ที่จะขอบคุณนะคะ คำสามพยางค์เนี้ยนะคะ มันจะทำให้เราแบบ ตีแตกทุกๆสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ไม่มีใครอยากให้อะไรเรา หรือว่าคุณก็ไม่อยากให้อะไรใครหรอกนะคะ ถ้าเขาที่เราให้เนี่ยไม่รู้จักสำนึกรู้คุณนะคะ ดังนั้นเราสำนึกรู้คุณเลยนะคะ คิดภาพไปเลยว่าเราได้รับแล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นความสุขนะคะ ความช่วยเหลือแบบไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน ขอให้คนที่เลือกกองที่1ทุกคนโชคดีนะคะ มากองที่2ทีนี้กองที่2นะคะ เอาคนที่เลือกกองที่2ไหมทอง ไหมทอง ดึงดูดทางการเงินนะคะ ดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่2โอ้โห โชคดีกำลังเข้าข้างคุณนะคะ บางคนขอพรอะไรไว้แล้ว ตอนนั้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา <laughs> คนที่เลือกกองที่2 ว้าว The Star ทอง คล้ายๆกองหนึ่งอยู่นะ บางคนเจอ energy นี้มานะคะ energy ของการแอบส่อง แอบมอง หรือว่าบล็อกกั้นอะไรบางอย่าง หรือว่าบล็อกตัวเองนะคะ พลังงานของความ บางทีคุณอาจจะเป็นช่วงที่จังหวะที่คุณอาจจะฉวยโอกาสกับบางสิ่งก็ได้นะคะ ตอนนี้กำลัง healing เป็นช่วงที่คุณอาจจะ healing ร่างกายจิตใจ หรือว่ามองโลกในแง่บวกนะคะ เพื่อการเสกสร้างสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตของตัวเองได้ ที่โชคดีนะที่เจอคลิปนี้ มาดูสิคะว่า อะไรบ้างนะคะ ที่ คุณกำลังจะได้ นะคะ หล่นทับคุณเป็นโชคดีของคุณนะคะ ความภาคภูมิใจแล้วก็ข่าวดีกำลังมาค่ะ คืออะไร ความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ข่าวดีกำลังมา ขอดูไฮไลท์หน่อยค่ะ เพียง happy ช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่คุณรักและคุณปรารถนา สามดาบ ใครที่กำลัง healing ขึ้นมาเลยนะคะ สามดาบ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนนะคะ healing หาจักระของตัวเองนะคะ หรือรวมไปถึงบาดแผลที่เกิดมาจากอดีตนะคะ เหมือนครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังส่องทางให้คุณนะคะ ได้พบได้เจอกับคำตอบบางอย่าง ถ้าคุณเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้คุณจะภาคภูมิใจกับตัวเองนะคะ หรือรวมไปถึงกูรูคำแนะนำคำนำทางคำตอบอะไรบางอย่างจะมานะคะ เอามาดูข่าวดีของคุณใบแรกข่าวดีนี้คืออะไร จะมีคนนำข่าวมาให้ อัศวินถือถ้วย นะคะ ที่หมวกก็จะมีปีกนะคะ อันนี้มาจากจักรวาลเลย ส่งมาเทวดานางฟ้า ความช่วยเหลือ จะมีคนนำข่าวดีมามอบให้คุณนะคะ ว้าย <laughs> ความรักเหรอ ข่าวดีเรื่องความรักเหรอ ข่าวดีในเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจการเงินนะคะ ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการลงทุนก็ได้ หรือความช่วยเหลือทางด้านธุรกิจหรือว่าการเงิน แต่หมอโบรู้สึกว่ามันเป็นความรักด้วยนะ บางคนกำลังจะพบรักนะคะ หรือว่าได้รับข่าวดีๆ ได้รับเซอร์ไพรส์ดีๆจากคนที่เรารักนะ หนึ่งอย่างแล้วนะคะ ข่าวดีแหละ ไพ่ดีมาก มาดูว่าคุณกำลังจะภาคภูมิใจกับอะไร โอกาสทางด้านการงานโปรเจกต์กำลังมาแล้ว การขยับขยายนะคะ การขยับขยายที่คุณทำอยู่ คุณลงทุนลงแรง คุณเหนื่อยกับมัน คุณรับผิดชอบกับมันนะคะ สิ่งนี้ล่ะค่ะ กำลังจะเกิดความภาคภูมิใจ บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการสร้างบางอย่างนะคะ วิศวกรหรือว่าการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอ่ะ มันไม่ได้ง่ายนะ แต่คุณทำได้ คุณจงภูมิใจกับมันนะคะ คุณอาจจะรับงานที่ยากๆมาแล้วคุณทำได้ นะคะ ความภาคภูมิใจอย่างเงี้ย มีโอกาสมาในเรื่องของการขยับขยายหรืองานที่สองเข้ามานะคะ คุณเหนื่อยแต่ว่าคุณทำคุณรับอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ โอกาสกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ ก็จะมีนี่เลย อันดับแรกนะคะ โอกาสเข้ามาเป็นมือมายื่นมาให้จากจักรวาลในเรื่องของงาน นะคะ บางคนจะได้งาน บางคนจะขยับขยาย บางคนจะเพิ่มสาขาหรือว่าขยับขยาย ธุรกิจ อันดับที่2นะคะ ก็คือข่าวดีจะมีคนนำข่าวมามอบให้ นะคะ หรือจะมีคนเข้ามามอบรักก็ได้ แต่หมอโบรู้สึกว่ามันเป็นข่าวดี เรื่องเงินด้วยนะคะ เรื่องเงินด้วยมันอยู่ในนั้นมันเป็นลัคกี้นะคะ ไม่รู้อะรอคอยข่าวเรื่องคนรักจะเดินทางมาหาหรือเปล่านะคะ หรือว่าการไปพบไปเจอใครสักคนถูกใจ อาจจะเป็นคนที่เป็นคู่คุณก็ได้นะคะ คนนี้ เพราะเขามาทั้ง The Lover แล้วก็มาทั้ง Two of Cups นะคะ คนนี้เป็น Soulmate Twin Flame คุณได้เลย น่าจะเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ หรือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ธาตุดินธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่แบบศีลเสมอกันนะคะ คุณจะมีข่าวดีจากเขาคนนี้ หรือเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเกื้อกูลคุณช่วยเหลือคุณค่ะ เลิศนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป ยืนยันไปว่าคุณได้รับนะคะ โชคดีนี้แล้ว สิ่งดีๆจงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เลิฟๆค่ะ